กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ โดยล่าสุดนี้ผมตัวเกมก็มีการอัปเดตปืน Operator Skill ตัวใหม่ล่าสุดเข้ามาผมกับปืน Annihilator แน่นอนว่าพี่ลิงก็จะทำการทดสอบคลิปในวันนี้ผมกับตัวปืน Operator Skill อันใหม่ว่าในเรื่องของการใช้งานของมันเนี่ยจะเป็นปืนที่มีความสามารถน่าใช้งานมากแค่ไหน และก็เปรียบเทียบกับปืนอื่นๆที่อยู่ใน Operator Skill เหมือนกันที่อยู่ใน meta ในตอนนี้นั่นเองเนาะก็มาดูดีกว่าสำหรับวิธีการปลดล็อกปืนกระบอกนี้ผมจะอยู่ใน Battle Pass ซีซั่นที่ หก ในเลเวล ยี่สิบห้าซึ่งกับว่าผู้เล่นสายฟรีเนี่ยก็สามารถปลดล็อกได้นั่นเองนะก็ใช้เวลาในการฟาร์มเนี่ยประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยก็น่าจะปลดล็อกกันได้ทุกคนเลยนะ โดยคำอธิบายของตัวปืนเนี่ยเขียนไว้ว่าใช้กระสุนวัสดุขั้นสูงที่มีความสามารถในการเจาะเกราะได้ทำการแกะรอยและสังหารศัตรูระยะใกล้ได้โดยไม่ต้องเล็ง หรือถ้าเกิดว่าจะให้พูดในรูปแบบสั้นๆผมเจ้าปืนเวเตอร์นี้เนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกับปืนพกอย่าง เจ สามห้าแปด มากๆ เพราะว่ารูปแบบการยิงเนี่ยก็จะเป็นปืนตระกูลสายลูกโม่ผมที่ยิงทีละนัดก็จะมีการเว้นจังหวะในการยิงแต่ละครั้งประมาณ หนึ่ง วินาทีต่อกระสุน หนึ่ง นัด แต่สิ่งที่ทำให้ตัวปืนนี้ผมมีความสามารถพิเศษก็คือจะมีระบบในการช่วยยิงได้ผมถ้าเกิดว่าเราเนี่ยยิงในจุดที่อยู่ในเป้าสีแดง ถ้าเกิดว่าเราจะ confirm ว่ายิงโดนศัตรูแบบแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และด้วยความสามารถของการยิงครับผมเมื่อมีเป้ามาขนาดนี้ถ้าเกิดว่าระยะไกลเนี่ยตัวปืนมันก็จะซูมเล็งให้เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเราเล็งโดนศัตรูในเป้าเนี่ยในการยิงระยะไกลก็สามารถทำ one shot one kill ได้ในโหมดของ เอ็ม พี และก็ข้อมูลเพิ่มเติมในการอธิบายรูปแบบการทำงานของตัวปืนนะผมเมื่อเราเนี่ยกดใช้งานปืนออกมาก็สังเกตได้ว่าตัวกระสุนเนี่ยจะมีให้ หก นัด แต่ตัวปืนเนี่ยก็จะมีระยะเวลาเนี่ยลดลงแบบเรื่อยๆ การที่เราเนี่ยถือปืนปกติโดยไม่กดเล็งเนี่ยตัวปืนจะไม่มีระบบช่วยเล็งครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากจะยิงศัตรูได้เนี่ยเราต้องกดเล็งก่อนนะ แล้วพอกดซูม scope ปุ๊บเนี่ยศัตรูเนี่ยจะมีตัว mark สีแดงถ้าเกิดว่าเรายิงโดนใน mark ศัตรูก็จะตาย แต่ในกรณีที่เรายิงโดนนอก mark หรือว่าไม่เข้าใน mark ตรงแดงก็เท่ากับว่าการฆ่าศัตรูจะไม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นก็ขอให้ยิงเข้าไปในขอบวง ขอให้โดนเพียงแค่นิดเดียวในขอบก็ถือว่า confirm ว่าตายแบบแน่นอนนะ ในเรื่อง damage ของตัวปืนที่ผมแน่นอนว่าเล่นในโหมด เอ็ม พี ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นตัวเปล่าเนี่ย confirm ว่านัดเดียวตาย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างเรื่องของ damage หรืออุปกรณ์อื่นๆล่ะ อย่างเช่นทางด้านของตัวหุ่นยนต์กอริแอตก็มาทดสอบเพิ่มเติมกันนิดนึงนะ อันนี้ก็คือกอริแอตของฝ่ายศัตรูผมก็กดอาวุธขึ้นมา ในการเล็งสังเกตว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัวตัวหุ่นยนต์เนี่ยเราสามารถเล็งยิงได้ ถ้าเกิดว่ายิงข้างนอกวงก็ไม่เกิด damage แต่เกิดว่ายิงในขอบวงก็จะเกิด damage ขึ้นมาผมโดยกระสุนหนึ่งนัดเนี่ยความเสียหายของตัวปืนเนี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบๆ สามถึงสี่ หลอดเลือด ถ้าเกิดว่ากอริแอตสามารถตายได้ด้วยกระสุนเพียงแค่สองนัดเท่านั้นผมซึ่งบอกเลยว่าค่อนข้างแรงกว่าตัวปืนอย่าง War Machine มากๆเลยนะ และต่อมาผมกับการทดสอบของตัวรถช็อค อาร์ ซี อันนี้ก็จะเห็นว่าพอกดตัวรถมาเนี่ยตัวปืนถึงแม้ว่าจะเล็งเป้าแล้วก็ตาม แต่ว่าตัวเป้าเนี่ยก็จะไม่มีที่ตัวรถนะ แต่ถ้าเกิดว่าการทำ damage เนี่ยเราก็ยังสามารถทำได้ปกติ โดยรวมเนี่ยน่าจะต้องใช้กระสุนประมาณ สองถึงสาม นัดในการจัดการตัวรถนี้นะ และสำหรับตัว ยู เอ วี แล้วก็ Counter ยู เอ วี ผมก็ใช้กระสุนเพียงแค่นัดเดียวในการยิงทำลายต่อ หนึ่งลำ และสำหรับ damage ต่อความเสียหายต่อตัวโดรนเนี่ยก็ใช้กระสุนเพียงแค่หนึ่งลูกเท่านั้น และในส่วนของตัวป้อมปืนครับผมก็ใช้กระสุนเพียงแค่หนึ่งลูกเหมือนกันในการยิงทำลาย และสำหรับฮอเล็กครับผมก็ต้องใช้กระสุนเพิ่มจากหนึ่งลูกกลายเป็นสองลูกในการยิงทำลาย และต่อมาผมกับตัวของฮอใหญ่ในการทำ damage เนี่ยก็ใช้กระสุนเพียงแค่สองนัดเท่านั้นนะผมถ้าเกิดว่าปืนนี้เนี่ย damage เนี่ยเจาะเกราะสมชื่อมากเลยนะ แต่ที่น่าสนใจผมที่อยากจะทดสอบอีกอย่างหนึ่งก็คือตัว Trophy System ที่เป็นระเบิดรอง ตามปกติเนี่ยเจ้าตัวระเบิดรองอันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปใช้งานเนี่ยเอาไว้กับพวกปืนที่เป็นสาย War Machine หรือว่าปืนประเภทระเบิดต่างๆอย่าง True Sparrow เนี่ยมันจะสามารถป้องกันกระสุนได้สองลูกต่อหนึ่งชิ้น แต่สำหรับเจ้าปืนใหม่ที่รูปแบบปืนพกนี้เนี่ยมันจะเป็นกึ่งๆกับพวกปืนระเบิดหรือเปล่าก็ไปทดสอบกันนะ ในส่วนของเจ้า Trophy System วันนี้ผมถ้าเกิดว่าเราแปะเอาไว้เนี่ยถ้าเกิดว่าเรายิงปืนในระยะประชิดเนี่ยถ้าเกิดเป็นพวกสายปืนระเบิดเนี่ยมันก็จะระเบิดออกมาใช่ไหมแต่คราวนี้ลองเป็นปืนพกดูนะ ยิงไปในเส้นทางที่ต้องผ่านตัวลูกกระสุนระเบิดแน่นอนผมก็หนึ่งนัดสองนัด สามนัดตกลงว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยไม่สามารถป้องกันกระสุนอันนี้ได้นะ และสำหรับเจ้าปืนนี้ผมจะมีการอัปเดตเข้ามาในโหมดของ Battle Royale โดยจะอยู่ในส่วนของตัว AirDrop ครับผมก็จะมีโอกาสในการสุ่มเกิดเจ้าปืนนี้ให้เราเนี่ยสามารถเก็บได้กระสุนที่เราเก็บได้ก็จะมีทั้งหมด แปด นัดด้วยกัน
Chip terminal is almost ready.
และในเรื่องของ damage ของตัวปืนในโหมดของ Battle Royale ครับผม พี่ลิงก็จะยิงใส่ตัวละครที่ใส่เกราะสาม ปั๊มอะดรีนาลีน มีเลือดสามหลอด ก็มาดูดีกว่าว่า damage ต้องใช้กระสุนกันทั้งหมดกี่นัดถึงจะสามารถฆ่าได้สำหรับกรณีที่มีตัวเต็ม นัดแรกครับผมโดนไปเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะ นัดที่สอง ก็ตายผมถ้าเกิดว่าปืนนี้ สามารถใช้กระสุนเพียงแค่สองนัดในการจัดการคนที่มีเกราะแบบตัวเต็มได้นั่นเองนะ
The revived flight will arrive in one minute.
แล้วต่อมาผมกับการยิงผู้เล่นโดยปั๊มเพียงแค่ยาอะดรีนาลีนอย่างเดียวผมก็จะมีหลอดเลือดสามหลอดนะ มาดูดีกว่าว่าจะใช้กระสุนนัดเดียวตายหรือเปล่า ก็นัดแรกครับผมปุ๊บ ไม่ตายผม เลือดเนี่ยเหลืออยู่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่าในการที่จะฆ่าผู้เล่นนะผมถึงแม้ว่าศัตรูเนี่ยจะใส่เกราะหนึ่งเกราะสองก็จริง แต่ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยสามารถปั๊มอะดรีนาลีนได้เนี่ยกระสุนที่ต้องใช้เนี่ยก็ต้องใช้สองนัดเป็นขั้นต่ำอยู่ดีนั่นเองนะ
Half of the teams are eliminated.
สรุปสำหรับการใช้งานเจ้าปืนกระบอกนี้ผม ในโหมดของการเล่น เอ็ม พี เนี่ย ถ้าเกิดว่าจะพูดถึงความสามารถในการ burst damage ให้ได้อย่างรวดเร็วเนี่ย ทางด้านของตัวปืนอย่าง War Machine เนี่ย ก็ค่อนข้างอาจจะเป็นอย่างทางเลือกที่ดีกว่าในการยิงระยะประชิดผม เพราะว่ามันสามารถจ่ายกระสุนได้เร็วกว่า ประมาณสัก สอง วินาที สาม วินาทีเนี่ย ก็จ่ายได้ประมาณ หก ลูก ซึ่งเราสามารถ burst ศัตรูได้อย่างรวดเร็ว แต่พอมาเป็นปืนใหม่เนี่ย ที่เป็นปืนตระกูลแบบกึ่งกึ่งพกหน่อย ทำให้การยิง damage ของเราแต่ละครั้งเนี่ย มันจะมี delay ประมาณ หนึ่ง วินาทีอยู่ เพราะฉะนั้นปืนกระบอกนี้ก็อาจจะยังไม่เหมาะสำหรับคนที่เล่นเป็นสายบู๊เท่าไหร่ผม War Machine ก็ยังเหมาะสำหรับสายบู๊เหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดว่าคนเล่นเนี่ยเป็นประเภท sniper หรือปืนสายแคมป์ที่เราเนี่ยไม่เน้นในเรื่องของการประชิดศัตรูเนี่ยต้องบอกเลยว่าปืนพกตัวนี้เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์ในการยิงระยะกลางถึงระยะไกลได้ดีมากๆเลยนั่นเองนะ และสำหรับในโหมดของ Battle Royale ก็ต้องเรียกได้ว่าเป็นอุปกรณ์สุดโกงมาก เพราะว่าเราสามารถฆ่าศัตรูด้วยกระสุนเพียงแค่ สอง นัดเท่านั้นผม ปกติ Battle Royale เนี่ย ถ้าเจอตัวเต็มชุดเต็มเนี่ย ก็ต้องยิงกระสุนเกือบ ยี่สิบถึงสามสิบ นัดกว่าจะฆ่ากันได้นะ แล้วก็ใช้เวลาค่อนข้างนาน แต่อันนี้เนี่ย confirm ว่า สอง นัดเนี่ยตายแน่นอนสำหรับคนที่เป็นตัวเต็ม แล้วก็ในเรื่องของอัตราการสุ่มดอกออกของตัว AirDrop โดยปกติเนี่ยเจ้าปืนนี้เนี่ยมักจะออกหลังจาก AirDrop กล่องที่สามนะ โดยส่วนมากที่เห็นค่อนข้างบ่อยนะ ไปเพราะฉะนั้นเราไปลุย gameplay ในการเล่นกันดีกว่าครับผม ก็ต้องย้ำอีกครั้งว่าในเรื่องของการใช้งานปืนนี้เนี่ยมันก็เหมาะสำหรับคนที่เล่นเป็นสายแคมป์หรือว่ายิงในระยะกลางถึงระยะไกลนะ ถ้าเกิดว่าไปเล่นปืนอย่างฟาโรเนี่ยมันก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ผม เพราะว่าระยะประชิดเนี่ยทางด้านของตัวปืนอย่างฟาโรหรือว่า War Machine เนี่ยมันค่อนข้างจับคู่กันได้ดีกว่านะ เพราะว่ามันสามารถ burst ระยะใกล้ได้ ปืนนี้เนี่ยระยะใกล้มันก็มีเสียเปรียบก็คือ delay นั่นแหละผม ถ้าเกิดว่าตัดในเรื่องของ delay ไปได้เนี่ยมันจะเป็นปืนที่ดีมากเลยผม แต่ก็ไม่แปลกนะ เพราะว่าปืนพกถ้าเกิดว่ายิงรัวๆได้นัดเดียวตายนี่มันก็โกงเกินไปนะ มันจะ โอ พี มากเลยนะ ด้านซ้ายชัวร์มีหนึ่งคนอ้าวไม่มีสักคนเลยครับ เอารถตามรถไป อย่างน้อยๆตามรถไปต้องมีหนึ่งคนสองคน โอ้โหเยอะเลย เยอะเลยจังหวะนี้ ยิงไปสองคิว รถแตกข้างหน้าน่าจะมีคนเดินเข้ามา เดี๋ยวขวาเจอแน่นอนจ้าเอไม่มีใคร โอ้โหโผล่หน้ามาสองคน ยิง support ยิง support แต่ระยะติดเสาติดเสายับยับเสาบังทุกเม็ดเลยครับ จังหวะนี้ อือหือ ขอบคุณเพื่อนที่เป็นโล่มนุษย์ให้เอาเอาเพื่อนเคลียร์หมดแล้วเหรอ <laughs> เมื่อกี้จะบอกว่าเพื่อนเป็นโล่มนุษย์ให้สักหน่อยจบเลย จ้าเอ๋ไม่มีคนเลยครับ ขวา ขวาก็ไม่มีคน เพราะว่าเพื่อนไปแล้ว เพื่อนไปแล้วเพื่อนตายแล้ว <laughs> อ้าว มาต่อเนื่องสอง สาม ยิงไหมโอเค มีไหมโอ้โหเพียบ อืมดีนะเป็นบอท <laughs> เอออันนี้ไม่ใช่บอทแล้วล่ะ <laughs> แต่หน้าขนาดนี้ อีกนิดเดียวจะได้แล้ว ปล่อยไป ปล่อยสแกน ปล่อยนู่น ปล่อยนี่ ปล่อยให้หมด โอเค ได้ปืนแล้ว มา โอ้โหเล็งแคมป์เล็งแคมป์ไกลมาก เล็งแคมป์ไกลมากหืมหาละเพื่อน เพื่อน แอบยิงไปหนึ่งที โอ้โห ไม่โดนได้ไง จ้าเอ๋ ปืนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าศัตรูอยู่ในระยะที่เรียกว่านาราบเดียวกันเนี่ย เราสามารถยิงทะลุได้ผม อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้นิดนึงนะ ผมว่าข้างหลังว่ะ ข้างๆเลยแหละ ไม่ใช่ข้างหลังแล้วแหละ แตกไปหนึ่งคิว ติดรถช็อตไปดิครับ ยิงระยะไกลก็แตกได้นะครับ ขอให้ให้อยู่ในวง โอ้โห คือถ้าเกิดว่าเล่นยิงไกล ผมบอกเลยว่า อารมณ์เหมือนกับถือสไนย่อมๆเลยอะ จริงๆ บอกเลย เออ แต่ว่าหลังแตก <laughs> อือ เอ็ม เอฟ เอ็ม ซี บอกเลยว่าไม่ไหวแล้วปลดปล่อยพลังบังไค ต้องใช้หุ่นยนต์ช่วยแล้ว รู้สึกเกรี้ยวกราด ปล่อยมา อือพลังแห่งหุ่นยนต์ แต่เพื่อนอย่าแย่งนะ <laughs> เอื้อ นั่นไง อืม เรียบร้อยครับ จังหวะนี้ติดเสาก็ยิงทะลุหมด <laughs> จ้าเอ๋ ระยะไกลก็บอกเลยว่าขอให้บอกพี่กดแม่นยำอยู่แล้ว จ้าเอ๋ เจอใครหรือเปล่า เจอใครหรือเปล่า ด้านขวา ยังไง ยังไง โอ้โห เพียบครับหุ่นยนต์ ช่วยเพื่อนก่อน ช่วยเพื่อนก่อน โอ้โห หุ่นยนต์ยิงไม่แตกเลยนะ ยิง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  โอ้โห ระเบิดไฟมาถอยก่อน ถึงแม้ว่า damage จะโดนไม่แรงก็จริง แต่มันก็ โอ้โห เต็มหน้าไปหนึ่งลูกครับผม บอกเลยว่าหายไปเยอะอยู่ จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ ทิ้งไว้อีกหนึ่งคน ข้างหลัง ข้างหลังหรือข้างหน้า จ้าเอ๋ โอ้โห เมื่อกี้เหมือนกับโดนตอดๆ อยู่ข้างหน้าเพียบแล้วผมสามคน ยิงไปยับยับ ห้าคนสุดท้าย อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหน เออ คือหุ่นยนต์นี่ผมก็บอกเลยว่า มันควรจะ nerf อีกนิดนึงนะ <laughs> ยิงไกลก็แม่น damage ก็แรง แถมยังค่อนข้างถึก แต่อย่างว่าผมมันค่อนข้างเรียกยากอะ พอมันเรียกยากแล้วเนี่ย มันก็ค่อนข้างให้มัน balance ดีนั่นเองนะ ก็คร่าวๆประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิวปืน operator skill อันใหม่นั่นเองนะ และเหมือนเดิมใครชอบคลิปดีแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ผมต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว ปิ๊บปิ๊บ